ให้เบิ่งจ้ะ มื้อนี้มาวัด มาถวายเครื่องกรองน้ำ เครื่องทำน้ำเย็น ของคุณนายเตรา ประตูหัวล้าน โอ้ยเนาะ ชีวิตทางห้าง แม่ดอกจำปา จะมาวัด
โอ้ ถึงขวบ ขวบเพิ่นปีนี้ โอ้ เดือนนี้ติ
ปาดโธ่ ของถวายพระแหม
จำบ่ได้จำนะ
โอ้ มื้อนี้คือสิกินเหลือซบเหลือปากเนาะ อยู่แถววัดป่านี่นะ มีผักต้ม ขาดอย่างเดียวคือแกงเห็ด บ้านนี้เห็ดหลายแต่บ่มีเห็ด มีหวะ นี่ โอ้ พุ้นก็มีแกงเห็ดว่าซั่นจ้ะ โอ้ ตั้งมันตั้งหยัง อันนั้นเพิ่นเอามาถวาย เพิ่นสิถวาย
มีบ่เทียม
ฝืดใช่ปะ
ล้างแล้วเนาะ ล้าง
ของถวายพระจ้ะ